บริการดีแล้วก็ดูแลลูกค้าดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ makmee all car สวีททุกๆท่านนะคะ วันนี้นี่นามากมีนะคะ จะมานี่เลยจ้า เป็นวันที่ดีนะคะที่ลูกค้ามารับรถของเรานะคะ กับเจ้า Isuzu ดีแม็ก คันนี้ 4 ประตูสวยๆนะคะ ตอนนี้กำลังเอาฤกษ์เอาชัยอยู่จ้าตัวนี้นะคะ รับรถคันนี้ไปแล้วนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่มากมีก็จะมีมากๆแล้วค่ะคราวนี้รถคันนี้รถสวยของเรานะคะ สภาพของเรากิ๊บๆเลยนะคะ ขอบคุณครอบครัวของคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะคะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าวันนี้นะคะ มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ มารับรถที่ร้าน makmee all car เซอร์วิสของเรา และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะร้าน makmee all car เซอร์วิสตั้งอยู่ที่ไหนนะจ๊ะร้านมากมีของเราถ้ามาจากแยกอินโดจีนนะคะ ก็เลยอินเด็กมานิดนึงนะคะ เห็นปั๊มบางจากสีเขียวมากมีอยู่ตรงข้ามจ้ะ แต่ถ้าเกิดมาจากทางในเมืองนะคะ เลยไฟแดงโคกช้างมานิดนึงก็จะเห็นปั๊มบางจากสีเขียวซ้ายมือตรงข้ามจะเป็น makmee all car เซอร์วิสจ้า ร้านมากมีของเราหาได้ไม่ยากนะคะ ใครอยากชมรถอยากลอง test มาที่ร้านได้ค่ะเพราะว่าทีมงานมากมีทุกคนเต็มใจบริการนะจ๊ะ และสำหรับวันนี้นะคะ นิน่ามากมีนะคะ แล้วก็ ครอบครัวของพี่ติ๊กนะคะ และรถสวยๆคันนี้นะคะ ซึ่งกำลังทำพิธีจะกลับบ้านกันแล้ว ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับ ครอบครัวพี่ติ๊กค่ะสำหรับวันนี้นิน่าสวัสดีค่ะ